สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็ จะมารีวิวของสวมใส่เบื้องต้นของ Crusader สายคีนั่นเองนะครับผมเอาแบบแค่คนชนชั้นกลางก็พอนะครับเพราะผมไปได้แค่นั้นนะครับตอนนี้นะครับของยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เอาเริ่มตั้งแต่แบบ low cost เลยนะครับผม low cost เนี่ย ใส่เป็นพวกหอกจาก NPC ก็ได้ตอนเริ่มแรกๆเนี่ยผมใส่แค่ lance ที่ซื้อมาจาก NPC นะครับผมแล้วก็เสื้อกล้ามเกงในนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องประดับเป็น rosary 2อันนะครับผม luck บวก2ข้างละ2นะครับผมก็รวมกัน2อันก็เป็น4นะครับผม ตอนแรกๆมีแค่นั้นจริงๆนะครับผมตอนหลังก็ไปค่อยขยับขยายเพิ่มเติมกันมานะครับผมเริ่มตั้งของเราเริ่มกันตั้งแต่หัวเลยแล้วกันนะครับผมหัวเนี่ยผมมีหมวก2ใบนะครับผม เพราะผมไม่มีพีทคอย AB ให้ตลอดเวลานะครับผมก็เลยต้องมีหมวกปิโกปิโก้นะครับผม หมวกปิโกปิโก้เนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามันทำให้เดินเร็วนะครับผมและเพิ่ม FD 5% ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับผมและหมวกอีกหมวกหนึ่งก็คือหมวกงูนะครับผม หมวกงูนี้ผมใส่ การ์ดกล่องของขวัญด้วยนะเอาไว้เผื่อลุ้นได้ gift box นะครับเวลาเก็บเลเวลนะครับผมหมวกงูนี่จะทำให้เราเบิ้ลนะครับผมหลายๆคนสงสัยว่าอ้าว เล่นใส่คีแล้วทำไมเองใส่หมวกงูนะครับก็คือ ด้วยการเป็น renewal ใช่ไหมครับผม damage ของหมวกงูก็คือ double attack มันคือ damage 2เท่านะครับ แล้วโอกาสติดมาถึง 25% นะครับผม ความสำคัญมันก็คือ การเบิ้ลจะคิดก่อนนะครับถ้ามันติดเบิ้ลมันก็จะไม่ติดคี แล้วถ้า มันติดคีใช่ไหมครับ ติดคีเนี่ย damage มันแค่ 1.4 เท่าเท่านั้นเองครับมันไม่ได้ True Defense เหมือน patch Classic นะครับผม ดังนั้น ก็คือ ความสำคัญมันคือหมวกงูก่อนไงหมวกงูถ้ามันติดเบิ้ลก็2เท่าโอกาสติด2เท่า 25% แล้วถ้าหลุดเบิ้ลมาก็คือคีและคีผม90 เปอร์เนี่ย มันมีโอกาส90 เปอร์ที่ damage ผมจะขึ้นไป 1.4 เท่าและไอ้ต้องหลุดไอ้90 เปอร์ไปอีกถึงจะเป็นเลขขาวนะครับผม มันก็คือเหตุผลว่าทำไมผมใส่หมวกงูเพราะหมวกงู มันจะฆ่ามอนได้เร็วกว่านะครับเพราะ ก็ดูก็รู้แล้วว่า2เท่ากับ 1.4 เท่าอะไรมากกว่ากันนะครับคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับผม ก็คือถ้าเราตีโดนใส่หมวกงูไปเลยครับผม ยังไงฆ่ามอนได้เร็วกว่าคีธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม ก็ อย่าไปน้อยใจนะครับเราก็ใส่หมวกงูได้นะครับเพราะเรา luck เยอะนะครับถึง DEX จะไม่เยอะมากนะครับแต่ฮิตเราก็สูงนะครับเพราะเราอัพ luck เยอะนะครับผม นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะครับทำไมผมอัพ luck เยอะนะครับ คืออยากเอาทั้งคีทั้งฮิตนะครับผมการตีมอนโดนหรือไม่โดนอยู่ที่ฮิตนะครับผมไม่ได้อยู่ที่ DEX นะครับ DEX มันแค่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพิ่มฮิตเท่านั้นเองนะครับผม นั่นแหละครับผมเลยใส่หมวกงูนะครับปกติผมก็ใส่หมวกงูเก็บเรื่อยๆนะเจอมอนปุ๊บก็ใส่สลับจากหมวกปิโกะเป็นหมวกงูแล้วก็แทงไปนะครับผม damage มันขึ้นไวกว่าคีธรรมดานะครับผมคีเฉยๆเนี่ยคีมันน้อยนะครับผมยกเว้นแต่คุณจะใส่เป็น The Paper หรือไม่ก็เป็น3คีเผาอะไรอย่างเงี้ย damage ของเบิลกับคีมันจะพอๆกันนะครับผมแต่ของผมมันเคียวบาโฟไงมันไม่ได้เพิ่ม damage คีมันก็เลยใส่หมวกงูได้เต็มที่นะครับผมแต่ถึงมี การ์ดคีเผาผมก็ยังใส่หมวกงูอยู่ดีนะครับผม ก็คือมันมีโอกาสได้ damage คูณ2มามันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะฮะ โอเคจบเรื่องหัวไปนะครับเอาซะยาวเชียวต่อมาเรื่องหูนะครับแน่นอนนะครับทางเลือกมันจะมีอยู่แค่ เกือบจะทางเลือกเดียวเลยสำหรับสายคีก็คือหูใหม่นะครับก็คือซิกันวิงนะครับผม HP +1 นะครับสำหรับ เนี่ยครับมันบอกว่าไนท์ Crusader ก็ได้นะเดี๋ยวผมถอดให้ดูตอนนี้179ใช่ไหมถอดปุ๊บก็เหลือ178นะครับใส่ก็179เหมือนเดิมก็คือ Crusader ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ไป Holy Cross ก็ไปหาซื้อกากแองมาก็ได้นะครับเพราะสายคีมันไม่ค่อยอัปเดตกันเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะ Holy Cross มิดกันบ่อยๆนะมันเปลืองบูนะครับบูแพงนะ ก็ใส่เป็นกากแองก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบ เน้นเก็บเรื่องธรรมดาตีธรรมดานะครับผม ก็ใส่เป็นหูใหม่ดีกว่า AP +1นะครับผมมันคือบวก1ตรงๆนะครับไม่ใช่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบอย่างอื่นนะครับผม ส่วนล่างหัวส่วนล่างผมก็ใส่เป็นปลาคาบนะครับเพราะผมปกติกินปลานะครับไม่ได้กินไว้นะครับไว้ไม่มีตังค์นะฮะ ก็กินปลาก็ใส่ปลาคาบไปก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ กินปลานะ Fresh Fish นะครับผมนี่ครับ Fresh Fish Delicious Fish นั่นเองครับผมเหมือนกันนะฮะมันเปลี่ยนชื่อมานะฮะ แล้วก็ ชุดเกราะกับเสื้อกล้ามนะชุดเกราะกับผ้าคลุมผมก็เซตมาตรฐานสายจีนะครับเสื้อกล้ามเก่งไหนครับใช้มาตั้งแต่ยังจนๆนะครับ จนตอนนี้ก็จนเหมือนเดิมแล้วก็ยังใช้อยู่นะครับผม ก็ยังไม่มีตังค์ซื้ออะไรแบบอย่างอื่นมานะครับผม อาวุธ ของผมเป็นเคียวบาโฟนะครับข้อดีของเคียวบาโฟก็อย่างที่เคยทำคลิปไปบอกไปแล้วนะครับว่ามัน บวก critical 30% นะครับบวกฮิต10นะครับ attack ก็180นะครับก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมแล้วก็เป็นอาวุธเลเวล4นะครับสามารถเจาะรูได้แต่อันนี้ผมเป็นแบบ รูตันนะครับไม่มีตังค์ซื้อแบบเจาะรูนะครับ ถามว่ามันประมาณไหนครับ มีของใช้แทนได้ไหมเพราะเคียวบาโฟมันก็ค่างราคาจะพอสมควรอยู่แหละหลาย M ทีเดียว ของที่แทนได้นะครับก็คือ Trident 3 SS นะครับผม แม่งคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่มันไม่บวกคิดนะ Trident 3 SS ก็คือ Trident มัน Attack ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่จำไม่ได้ว่า180หรือว่า165อะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้จริงๆแต่มันแบบเอาแบบ3รูนะแล้วใส่3 SS จะได้คีมา9 3 27นะฮะน้อยกว่าเคียวบาโฟแค่3นะครับผมแล้วก็ไม่ได้บวกฮิตแค่นั้นเอง Attack ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับระหว่างเคียวบาโฟกับ Trident นะครับผม ถ้าใครไม่มีตังค์ ก็ใส่Trident 3 SS ไปก็ได้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งเลยก็คือฉีกไปเลยครับก็คือเป็น Trident 3คีเผานะครับผม3คีเผามันดีกว่า เอาตรงๆคือดีกว่าเคียวบาโฟนะ แต่เคียวบาโฟได้ความสะดวกก็คือบวก30ไงและบวกทุกตัวในเกมนะฮะแต่คีเผาเนี่ย คือถ้าเราตีถูกเผาเราถึงจะบวกคีใช่ไหมครับบวกคี21เพราะ7 3 21นะครับผม แล้วก็บวก damage 30% อันนี้บวกทุกตัวนะครับ ถ้าใส่เป็น3เผ่านะ ก็ถือเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้ความแรงด้วยอาจจะเป็นแบบเลือกเก็บใน map ที่มอนมันค่อนข้างจะมีชนิดเดียว อย่างเช่นเกาะเต่าอะไรเงี้ย ใส่ Trident 3 Cruiser ไปอย่างเงี้ยมันเต่ามันเป็นสัตว์ทั้ง map อะไรแบบนี้นะครับผมมันก็ใช้ประโยชน์คุ้มค่านะครับว่าคีบวก 30% ด้วย เอ้ยคีบวก 21% แล้วก็คี damage บวก 30% ด้วยนะครับ หรือว่า ใส่เป็น3เต่านินจาอะไรเงี้ยไปนั่งไปแทงอยู่ที่พาซาน่ากับอนูบิสอะไรเงี้ยมันก็เป็นกึ่งมนุษย์ทั้งคู่ นะฮะมันก็ใช้คุ้มนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกนะครับ ก็คือผมให้ไป 3 อย่างก็คือเคียวาโฟ Trident 3 SS แล้วก็ Trident 3 คีเผานะครับผม แล้วแต่กำลังงบประมาณแล้วก็ การเก็บเรื่องของเรานะครับผมก็ต้องดูที่เก็บเรื่องของเราด้วยนะครับ คือผมเอาสะดวกไงก็คือเคียวาโฟอันเดียวก็จบไปได้ทุกที่นะครับผม ถ้าใช้ 3 เผ่ามันก็คือถ้าเปลี่ยนที่แล้วเผ่าไม่ตรงอะไรเงี้ย critical rate มันจะหายนะครับ ถึงมี cri damage ก็เถอะนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปรองเท้าผมก็ไม่มีตังค์ซื้อบูทหมาดำนะครับ ตอนนี้งบยังไม่ถึงนะฮะกำลังเก็บตังค์ซื้อบูทหมาดำอยู่นะครับ ก็คือไอ้ที่ผมอยากได้คือบูทหมาดำ นะฮะ แต่ มันราคาค่อนข้างจะสูงหลาย M อยู่ ผมก็เลยเอาเนี่ยรองเท้าแก้วนะ เห็นมันถูกดีนะครับ ราคาแค่ ไม่กี่ร้อย K นะครับ เต็มที่ไม่น่าจะเกิน 300K หรอก ผมซื้ออันนี้มา 150K นะครับ เพราะกิฟเฟเนียคนเข้าไปเยอะมากแล้วนะครับ แล้วมัน drop รองเท้าแก้วค่อนข้างเยอะนะครับผม มันก็เลยแบบเลหลังขายก็ถูกๆนะครับผม ก็คุณสมบัติของมันก็คือ luck บวก5นะครับ เราเป็นสายคีอยู่แล้วนะครับ luck บวก5ได้อะไรบ้าง ได้คีมา 1%นะฮะ แล้วเผื่อได้เศษมาอีกก็จะกลายเป็น2นะครับ แต่ luck 3ได้คี1นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ luck 3ได้ attack 1ด้วย บวกฮิตด้วยนะฮะ ก็คือ luck 5เนี่ยได้มาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคากับ 150K ที่ผมซื้อมานะครับ MDef นี่ก็แทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ โดนเวทแรงเหมือนเดิมนะครับผม Def 5นี่ก็พอถูถ่ายได้นะครับ ก็ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนงบน้อยแบบผมนะครับ ก็ใส่รองเท้าแก้วไปนะมันถูกดีนะครับ หรือว่าถ้ามีงบหน่อยก็เป็น แมงเขียวก็ได้ AGI บวก2หรือว่าจะเป็นหมาดำ AGI บวก1และแมกกี้ฟีบวก10ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ กำลังงบประมาณนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับค่อนข้างจะ ชวนนิดนึงว่าส่วนใหญ่ก็จะใส่โคโบกันทั้งนั้นนะครับ ก็แล้วแต่งบนะครับว่ามีตังค์ซื้อคลิปหรือเปล่านะครับ ผมก็ใส่เป็นคลิปโคโบมานะครับผมอันนี้นะฮะ ก็ critical บวก 4% นะครับสองข้างก็บวก8นะครับ strength บวก1ด้วยนะฮะ ก็ นี่ครับก็เป็นของที่ผมใส่มาทั้งหมดนะครับ ถ้างบน้อยก็อาจจะเลือกเป็นเข็มขัดนะครับ เข็มขัดแล้วก็ใส่การ์ดโคโบก็ได้นะครับ ก็ ไม่ได้แพงมากแต่อันจะหนักหน่อยนะครับพกยาปั๊มไม่ได้นิดน้อยลงนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกเซตของชนชั้นกลางนะครับ ก็พอแบบหาตังค์ได้นะ ถามว่าความสำคัญเอาอะไรก่อนนะครับ อย่างแน่นอนว่าต้องเอาอาวุธก่อนนะครับ ถ้าไม่มีงบนะครับเป็นแลนร้านค้ามานะครับ แล้วก็ rosary 2อันแบบผมก็ได้นะครับ แล้วค่อยๆทยอยเก็บนะครับ ไปเริ่มมาจากเกงในเสื้อกล้ามนะครับผม เกงในเสื้อกล้ามเสร็จปุ๊บ เก็บตังค์นะฮะ ถ้าชอบแบบดีดเลยอ่ะ แบบพุ่งเลยก็คือเป็น Trident นะครับ 3SS หรือ 3 ขี้เผานะครับ ก็เลือกไปนะครับ ก็แล้วแต่ราคาของแต่ละเซิร์ฟนะ เพราะแต่ละเซิร์ฟมันราคาไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเอานะครับ เป็นแบบช่วงแรกนะครับ ก็เป็น Trident 3 SS หรือ 3 ขี้เผาไปนะครับ แล้วแต่ คือเอาจริงๆนะ เอาแบบ low cost เลยนะ ถูกๆ Trident 3 ดูลฮาน คือไม่ต้องสนใจ cri rate อะเอา cri damage เข้าว่านะครับผม <laughs> แล้วก็อัพ luck เข้าไปหน่อยนะครับ มันก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่นะครับผมดูลฮานมันทำอะไรได้ก็ตีมังกร และ cri บวก21 ใช่ไหม cri บวกกะบวก7เราก็จะไปตีมังกรเขียวหาตั้งนะฮะ ถ้าไม่ตีมังกรเขียวก็ช่างแม่งนะครับ เอาแค่ cri damage 30% มาก็พอนะฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับของสำหรับคุณที่สายคีนะครับสำหรับคนชนชั้นกลางนะครับผม ก็ถามว่าแพงไหมทั้งตัวผมก็ว่าแพงนะ ผมก็เก็บเงินอยู่นานพอสมควรกว่าจะได้ของมาเท่านี้นะครับผม ก็ค่อยๆเก็บไปนะไม่ต้องรีบนะครับผมเดี๋ยวผมไปตีให้ดูแล้วกัน ว่าเป็นไงนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่มีเคียวโฟและเครื่องประดับที่ใส่การ์ด Kobold 2อันนะครับ ของผมมันละ50ไงคีปลาเข้าไป 89 แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึง100 เปอร์แล้วนะครับผม แต่ผมคงอัพหยุดอัพ luck ไว้เท่านี้แหละนะฮะ นี่ครับ คือเวลาเก็บเลเวลนะครับผมก็ถ้าเจอพวกก่อนหนาๆก็ provoke ใส่มันซะหน่อยนะครับ มันจะได้ตีแรงๆนะครับ เราใส่ไอจิอยู่แล้วครับ ตีโดนตีไม่บ่อยแล้วครับ ถึงจะโดนตีแรงก็เถอะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่า ก็ APD 188 นะครับผม แค่มีอะไรเนี่ย ยาแดงกับ spear quicken นะครับ 188 ถ้าใส่หมวกปิโกะนะ 187 ถ้าใส่หมวกงูนะครับ ก็แล้วแต่นะ ผมชอบใส่หมวกปิกใส่หมวกงูมากกว่านะครับ มอนมันตายเร็วกว่านะครับผม ก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับแนวทางการหาของสวมใส่ของครูสายคีนะครับผมว่าระยะกลางเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยควรหาอะไรมาก่อนนะครับ ก็อธิบายแบบละเอียดยิบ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 เท่าที่นึกออกแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ